เมื่อมีโอกาสและมีงานทำ ควรเต็มใจทำ โดยไม่จำเป็นต้องตั้งข้อแม้ หรือเงื่อนไขอันใดไว้ให้เป็นเครื่องกีดขวาง คนที่ทำงานได้จริงๆนั้น ไม่ว่าจะจับงานสิ่งใด ย่อมทำได้เสมอ ยี่สิบเอ็ด ปี สิบสอง สถานีการเรียนรู้ ร้อยเรียงเป็นวิถีแห่งชีวิตการทำงาน สถานศึกษาแห่งแรกของความเป็นครู หลังจากสำเร็จการศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษา นักศึกษาโครงการคุรุทายาท ได้ปฏิบัติหน้าที่ครูสายผู้สอนณโรงเรียนแห่งนี้ ประทับใจนักเรียนในความเป็นลูกศิษย์ ประทับใจอาจารย์ในความเป็นเพื่อนร่วมงาน และขอขอบคุณผู้บริหารที่ได้ให้โอกาสในฐานะผู้ให้ผู้ประสาทวิชาแก่ศิษย์ บรรจุในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม แต่ไปปฏิบัติงานณศึกษาธิการอำเภอ ได้ปฏิบัติงานที่สำนักงานและสถานศึกษา ได้รู้จักผู้คนมากมาย ทุกอย่างคือประสบการณ์และโอกาสการเรียนรู้ ในสิ่งที่ไม่รู้เพื่อรู้ เรียนรู้ในสิ่งที่ขาดทักษะให้เกิดทักษะ เพื่อการต่อยอดการปฏิบัติงานและภารกิจอื่นๆต่อไป ปฏิบัติงานณสถานศึกษาเอกชนสอนศาสนาอิสลาม เป็นสถาบันปอเนาะแบบดั้งเดิมที่ตั้งอยู่ในชุมชนใหญ่ใกล้ชายทะเล ภายใต้ข้อจำกัดด้านปัจจัยต่างๆ แต่เต็มไปด้วยเสน่ห์แห่งไมตรีจิต ความมีน้ำใจ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของคนรอบข้างที่มีต่อกัน ฝันที่จะศึกษาต่อในระดับมหาบัณฑิต สุดท้ายได้ศึกษาต่อจริงตามที่ฝันใฝ่ ฝันที่เป็นจริง ใช้ระยะเวลาสองปีในการเก็บเกี่ยวประสบการณ์มากกว่าที่คิด มากเกินกว่าที่จะประเมินค่า องค์ความรู้ที่ได้จากคณาจารย์และประสบการณ์นอกห้องเรียน ใช้เวลาอย่างคุ้มค่าในการเรียนรู้ ได้เรียนรู้ในสิ่งที่อยากรู้ และได้ทำในสิ่งที่อยากทำ หลังจากสำเร็จการศึกษาในระดับมหาบัณฑิตคือ ได้ไปช่วยราชการในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้ทำงานที่ท้าทายการเรียนรู้ ได้รู้จักผู้คนมากมาย ทั้งระดับสถานศึกษาและหน่วยงานการศึกษา เป็นจุดเริ่มต้นที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับตนเองว่ามีความถนัดกับงานลักษณะใด เมื่อครั้งได้รับโอกาสในการดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ดึงจุดแข็งและศักยภาพแห่งตนในการปฏิบัติงานให้มากที่สุด ทำหน้าที่ในการประสานงาน อำนวยความสะดวกให้กับคณะครูทุกคน เพราะทุกคนคือครอบครัวเดียวกัน ได้มีโอกาสดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาแห่งแรกในชีวิตการเป็นผู้บริหาร เป็นสถานศึกษาขนาดเล็กที่มีความพร้อมด้านบุคลากรและชุมชน ทำงานเต็มที่เท่าที่เวลาและศักยภาพจะเอื้อ การให้เป็นสิ่งสำคัญ การเป็นมือบนสำคัญเสมอ จงให้และสร้างโอกาสให้กับทุกคน โดยเฉพาะกับคนที่ด้อยโอกาสกว่า ภูมิใจที่ได้เป็นนิสิตของสถาบันแห่งนี้ ภูมิใจและโชคดีที่ได้เรียนกับคณาจารย์ระดับกูรูและเกจิของเมืองไทย ขอบคุณทุกเรื่องราวมากมายที่เข้ามาณสถาบันแห่งนี้ จะนำองค์ความรู้และประสบการณ์ที่ได้ร่ำเรียนให้เกิดประโยชน์มากที่สุด โดยเฉพาะการพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนของตน ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ในการปฏิบัติงานในระดับกรม ได้เรียนรู้ ได้ประสบการณ์ และได้เครือข่ายมากมายในการทำงาน กำไรชีวิตที่ไม่ต้องลงทุน แต่ต้องอาศัยความมุ่งมั่น ตั้งใจ และใส่ใจในการทำงาน และการเรียนรู้ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ เพื่อการต่อยอดในการปฏิบัติงานในชีวิตต่อไป ได้หลักคิดในการปฏิบัติงานของผู้บริหารระดับสูง และที่สำคัญ ได้เครือข่ายในการปฏิบัติงานในอนาคตข้างหน้าต่อไป กล้าคิด กล้าทำ คือการสร้างโอกาสในการเรียนรู้และประตูสู่ความสำเร็จ ณ สถานศึกษาแห่งนี้ ได้รับพลังบวกกับเพื่อนร่วมงาน นักเรียนและชุมชน ในการร่วมด้วยช่วยกันในการพัฒนาสถานศึกษา โรงเรียนน่าอยู่ คุณครูน่ารัก ผอ.น่ารู้จัก และฟูมฟักนักเรียน ดั่งลูกรักของตนเอง หน่วยงานทางการศึกษาใหม่ ที่สร้างโอกาส และให้โอกาสในการเรียนรู้ หน่วยงานแห่งนี้คือ กุญแจดอกสำคัญในการเรียนรู้ บนโลกอันกว้างใหญ่ไพศาล ได้เรียนรู้ มีโอกาส และได้รับโอกาส เป็นหน่วยงานที่สร้างโอกาส และพลิกโอกาสที่เป็นจริง สถานีต่อไป พร้อมที่จะทำงานด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ และมั่นใจ จะทำงานเต็มที่ตามศักยภาพที่มี จะสร้างรอยยิ้มให้กับเพื่อนร่วมงาน และจะนำพาหน่วยงาน และหน่วยงานในสังกัดมีคุณภาพต่อไป ความสำเร็จไม่มีข้อยกเว้น ให้ฉันเป็น ฉันก็ทำ ให้ฉันนำ ฉันก็สร้าง ให้ฉันถอย ฉันก็วาง ให้ฉันตาม ฉันยินดี